บรรยากาศการเตรียมจัดพิธีไว้อาลัยแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ดาราสาวชื่อดังที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพแขวงทับช้างเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานครซึ่งจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มีนาคมนี้ สำหรับการเตรียมงานได้มีการปรับแต่งภูมิทัศน์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งที่ชั้นหนึ่งมีการจัดซุ้มดอกไม้จำพวกกุหลาบโทนสีขาวและชมพูโอรสรวมถึงดอกไม้อื่นๆพร้อมตั้งเทียนไฟฟ้าเปิดไฟส่องสว่างมีการนำภาพของแตงโมมาตั้งไว้ส่วนชั้นที่สองจะใช้เป็นพื้นที่รับรองแขกและสื่อมวลชนขณะที่ห้องจัดพิธีนมัสการที่สามารถบรรจุคนได้สูงถึง หนึ่งพัน คนจะอยู่ในห้องประชุมชั้นสามโดยมีความคืบหน้าไปแล้วกว่าครึ่งทั้งนี้ในช่วงเย็นมีคุณเบิร์ตแฟนหนุ่มที่เข้ามางานด้วยอาการซึมเศร้าโมอามินาพินิจรวมทั้งโบ TK สุรัตนาวีภัทรานุกูลร่วมประชุมจัดงาน ด้านโบ TK สุรัตนาวีให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับการจัดงานว่า ตอนนี้ที่ชั้นบนกำลังเตรียมผ้าม่านให้บรรยากาศเหมือนอยู่สวรรค์เหมือนที่เอสุปชัยศรีวิจิตร ผู้จัดการนักแสดงชื่อดังบอกไว้มีคอนเซปต์งานเป็นการส่งแตงโมสู่สวรรค์ซึ่งจะเน้นสีขาวมีเมฆสวยงามและตนเองก็ถือเป็นตัวแทนในคริสตจักร ก็มีความรับผิดชอบโดยตรงเพราะถือเป็นพี่น้องและแตงโมก็เป็นคนรักสวยรักงาม เขาก็มีโทนสีที่อยากปรับปรุงห้องเขาที่บ้านแต่ยังไม่ได้ทำส่วนการเข้าร่วมงานขอความร่วมมือให้ผู้ที่ยังไม่ลงทะเบียนไปรับชมไลฟ์สดทางเพจคริสตจักรและหากใครที่ลงทะเบียนแล้วก็ให้มารับชุดตรวจ เอ ที เค และรับหน้ากากอนามัยโดยห้ามไม่ให้ถอดหน้ากากทานอาหารแต่จะให้ใส่กล่องกลับไปซึ่งสามารถส่งใจทางออนไลน์ได้และขอขอบคุณทุกคนที่มีน้ำใจและคิดถึงน้องตนเองซาบซึ้งจริงๆที่ทุกคนรักน้องแต่เนื่องจากมีเงื่อนไขกำหนดได้แค่ หนึ่งพัน ที่นั่งส่วนพิธีกรในงานจะมีวันละสามคนวันแรกเป็นตัวเองวันที่สองเป็นบลูเอมิกาและวันที่สามคือกติบซึ่งทุกคนเป็นคนที่แตงโมค่อนข้างจะใช้งานตั้งแต่งานคุณพ่อโสพลพัชรวีรพงศ์ทั้งนี้ทีมข่าวได้สอบถามกับคุณแตงโม TK เป็นการส่วนตัวว่าถ้าหากทั้งห้าคนที่เกี่ยวข้องกับคดีมาร่วมงานไว้อาลัยจะสามารถเข้าร่วมงานได้ด้วยหรือไม่คุณโบระบุสั้นๆก็เป็นสิทธิ์ของเขา